The fucking house down.
เอาละครับวันนี้พบกับผมนะครับ bastum ender tv นะครับ ก็วันนี้ผมมาบอกว่าถ้าใครอยากจะให้บัตรโทร ก็ให้ได้นะครับเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ นี่มามา จะมาบอกว่า ใครจะให้ก็ให้นะ สองนาทีเดี๋ยวผมก็เลิกอัดคลิปแล้วนะ ครับก็เป็นแมปที่ผมสร้างมา จะพูดว่าอะไรดีของพี่เต้นะของพี่เต้ บางคนน่าจะไม่รู้นะครับว่าประตูเนเธอร์มันเป็น ยังไง ครับ ต่อจากประตูเนเธอร์นี้ไปหนึ่งร้อยบล็อกครับครับผมต่อไปเรียบร้อย มันก็จะ ไปประตูหนึ่งครับ นะครับ จะว่าไปที่ไหนก็ได้ อันนี้ผมก็ทำเป็นแบบ ที่เอาของนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี